สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นรูปคิตตี้อีกครั้งนะครับ เป็นคิตตี้กำลังนั่งยกมือแล้วกัน เหมือนเดิมครับ วาดเป็นลักษณะตัว C คว่ำไป C หงายสิ นี่นะครับ เบี้ยวบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมว่าตรงนี้จะสูงกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องวาดโบด้วย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หูลงไป หูอยู่ระหว่างโบ แล้วก็เป็น หัว เสร็จแล้วก็เป็นหูอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นตานะครับ ตาเป็นวงรีสีดำ ตาอีกข้างก็เป็นวงรีสีดำ แล้วก็เป็น จมูกเป็นวงรีไว้นะครับ แล้วก็หนวด3เส้น ต่อมาจะวาดส่วนที่เป็นตัว เราจะวาด เป็นมือก่อนนะครับ เป็นแขนแล้วก็เป็นมือ แล้วก็ เป็นส่วนตัวนะครับ เราจะวาดมานิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวาดเท้า นะครับ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ขีดเป็นเสื้อ ขีดเป็นเสื้อ แล้วตรงนี้ก็ ขีดลงมาเพื่อเป็นคิตตี้เราจะใส่เหมือนเป็นเสื้อเอี้ยมนะครับ แล้วก็จะมีหางด้วย นะครับ วาดลายเสื้อให้นิดนึง จะได้ดูว่าแตกต่างกันบ้าง ครับ คิตตี้ในท่านั่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ